น้าเข้มสติหลุดทันทีที่รู้ว่าร่างกายเขากำลังกินตัวเอง เพียงเพราะเขาดื่มแค่กาแฟดำแทนมื้อเช้าทุกวัน ในวัย สี่สิบห้า ปีที่พุงพลุ้ยและขี้กังวลน้าเข้มกลัวสุดขีดว่าอวัยวะข้างในกำลังถูกย่อยสลายจนร่างพัง แต่ความจริงที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่านั้นคือ นี่คือกลไกออโตฟาจีหรือการรีไซเคิลเซลล์ตามงานวิจัยรางวัลโนเบลปี สองพันสิบหก ที่เปลี่ยนความสยองให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ เมื่อท้องว่างและได้รับสารจากกาแฟดำ ร่างกายไม่ได้ทำลายตัวเอง แต่กำลังเปิดโหมดทำความสะอาดครั้งใหญ่ ซูมเข้าไปในระดับเซลล์ จะเห็นขยะและส่วนที่เสื่อมสภาพถูกกำจัดทิ้งเหมือนการโละของเก่าในบ้าน แล้วรีไซเคิลกลับมาเป็นเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ทันใดนั้น ออร่าพลังงานสีฟ้าใสก็พุ่งกระจายไปทั่วร่างน้าเข้ม เซลล์ที่ตายแล้วถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานขับเคลื่อนให้ร่างกายฟิตปั๋ง ภายในเวลาไม่กี่เดือน จากชายพุงยื่นที่ดูแก่กว่าวัยน้าเข้มกลับกลายเป็นยอดมนุษย์ย้อนวัย ที่มีผิวพรรณสดใส และร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อน้าเข้มไม่ได้กำลังพัง แต่เขากำลังถือกำเนิดใหม่ ด้วยกลไกชีวภาพที่ฉลาดที่สุดในโลก ใครจะเชื่อว่าความลับของการมีอายุยืนยาว อาจเริ่มต้นแค่จากกาแฟดำแก้วเดียว ในตอนที่เราปล่อยให้ท้องว่าง